สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาอัปเดตผักหวานป่าในปี 64 นะคะ ที่เคยเอาให้ชมไปแล้วว่าไม่ได้รดน้ำมาเดือนกว่าๆนะใบเขาเหี่ยวแล้วก็พันกันเหมือนจะแห้งนะคะ ก็จะมารดน้ำไปให้ แล้วก็จะพากลับมาดูว่าเขาจะตายหรือว่าเขาจะรอดนะคะ ส่วนพวกนี้นี่ใบไม่ได้เหี่ยวนะคะเนี่ยแต่ย่าก็เติมน้ำให้เหมือนกันนะคะ ก็ ถือว่ายังเป็นปกติอยู่นะ ใบไม่ได้แห้งไม่ได้เหี่ยวไม่ได้พันกันเลยสำหรับพวกนี้นะ ก็เลยดูว่าค่อนข้างจะสวยนะ แต่ว่าต้นก็โตช้า อย่างต้นนี้ก็กำลังจะแตกยอดต่อนะ ก็แสดงว่าน้ำใต้ดินก็ยังมีเพียงพออยู่นะ แต่ทีนี้ย่าจะพาไปดูต้นที่ว่าเขาแห้งไปแล้วนะคะ ใบเหี่ยวเกือบจะแห้งแล้วนะคะ ถ้าเป็นพืชชนิดอื่นนะคะ ถ้าเป็นใบ เหี่ยวหรือว่าแห้งขนาดนี้นี่ไม่รอดนะคะ ใบนี่ร่วงหมดเลยเนี่ย อย่างต้นนี้นี่ ใบกลับฟื้นคืนมาเหมือนเดิมนะคะนี่ จากใบที่แห้งนะคะ ใบเกือบจะแห้งแล้วก็เริ่มพันกันไปแล้วนี่นะ เนี่ยอย่างต้นนี้นี่ยังมีใบที่มันมีรอยแห้งอยู่เหมือนกัน แต่ว่าส่วนที่มันยังพอปรุงอาหารได้มันก็สดขึ้นมานะ หลังจากได้รับน้ำ อย่างหลุมนี้สองต้นนี้ก็ใบพันไปเลยนะคะย่าก็คิดว่ามันจะตายแล้ว ก็ลองรดน้ำให้ดู ก็ปรากฏว่ามันฟื้นนะคะ เนี่ยพวกนี้นี่ ก็ถือว่าเป็นพืชที่ทนนะคะ เนี่ยส่วนที่เอามาให้ดูในตอนนี้นี่คือเป็นต้นที่มันแห้งมันเหี่ยวที่ย่าเคยเอาให้ชมในคลิปก่อนมาแล้วนะคะ พอมาคลิปนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดูกันนะ ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นใบเก่านะคะ ใบเก่าที่เขาเหี่ยวเหี่ยวเข้าไปนั่นแหละ เหมือนเขาจะแห้งจะร่วงนั่นแหละนะคะ แต่พอได้น้ำปรากฏว่าเขาฟื้นนะนี่อย่างเนี่ยหลุมนี้ก็รอดมาทั้งสองต้นเลยนี่ ก็แสดงว่าผักหวานป่าตอนเล็กๆนี่ ถึงเราไม่รดน้ำนี่เขาก็คงไม่ตายนะคะ แต่ว่าจะโตช้าอย่างหลุมนี้เห็นไหมคะ ต้นเล็กนี่ ใบแห้งแล้วแต่ดูที่โคนนี่ยังเขียวอยู่นะ นี่อย่างหลุมนี้เหลือแต่ตอเขียวๆที่ให้ดูนี่นะคะ เนี่ยคือมันแห้งลงมาถึงตอตรงนี้ย่าก็เลยเด็ดออกเพื่อจะให้มันแตกต้นใหม่ขึ้นมานะคะ เนี่ย หลุมนี้แห้งทั้งสองต้นเลย เหลือต้นเล็กๆกำลังจะแตกยอดใหม่นะคะ เห็นไหมคะนี่ต้นนี้ กำลังจะแตกยอดใหม่ แต่ต้นนี้นะคะ ต้นที่โตขึ้นมานี่แห้งตายแล้ว แต่รากยังเหลือนะคะ อันนี้ก็เป็นการเจริญเติบโตของผักหวานป่านะ ที่เราคาดไม่ถึงนะ เราคิดว่าตายแต่ปรากฏว่ามันรอดนะคะ ฉะนั้นถึงว่า เวลาเราไม่รดน้ำบางครั้งนี่เราคิดว่ามันตายแล้ว แต่พอฝนมามันก็แตกต้นใหม่ขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ ก็เป็นผักหวานป่าที่ทนทานนะคะ เป็นพืชที่ทนทาน ทั้งหมดนี้ย่าจะปลูกโดยวิธีการเตรียมหลุมแล้วก็หยอดเมล็ดนะคะ แต่ว่าปี64นี้ไม่ได้ปลูกไว้เยอะนะคะ ก็เอามาให้ดูว่าผักหวานป่านี่มันตายช้านะคะ วันนี้ย่าก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ